ความเดิมตอนที่แล้ว ชูเฟิงเอาชนะชูเฉิง จึงได้ญาติทิพย์พสุธากลับมาด้วย หลังจากที่ได้อ่านจดหมายของพี่ชายแล้วนั้น ชูเฟิงตัดสินใจที่จะให้คนในตระกูลฉูทั้งหมดเห็นถึงความแข็งแกร่งของเขา แต่การที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น การล่าโอสถเซียนทิพย์จึงจำเป็นอย่างมาก แต่ทว่าชูเฟิงไม่สามารถเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรฉูได้ และในขณะเดียวกันนั่นเอง พี่น้องหลงหู สมาชิกพันธมิตรแห่งปีกก็มาเชิญชูเฟิง เพื่อให้เขาเป็นสมาชิกคนใหม่ของกลุ่มพันธมิตรแห่งปีก ตามคำสั่งของผู้นำพันธมิตร แต่กลับถูกชูเฟิงปฏิเสธทำให้ผู้นำของกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกโมโห และแล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ในการล่าโอสถทิพย์คนเดียวนั้น ชูเฟิงจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูแบบไหนบ้าง โปรดรับชมต่อได้เลยครับ หุบเขาโอสถทิพย์ถือเป็นดินแดนต้องห้ามสำหรับคนทั่วไป ทั่วทั้งหุบเขามีปราการป้องกันหลายชั้น นอกเสียจากว่าจะมีปีกงอกกลางหลัง ใครก็ตามที่ต้องการเดินทางเข้าสู่ภายในหุบเขาโอสถทิพย์ล้วนต้องเดินทางผ่านประตูทางเข้า ดูเหมือนว่าคงไม่ต้องกล่าวอะไรแล้วสินะ เริ่มการล่าได้ณบัดนี้ ประตูเปิดแล้ว เย้ ไปกันพวกเรา หุบเขาโอสถทิพย์เป็นสถานที่แฝงไว้ด้วยความลี้ลับ สองชั่วโมงต่อมา ชูเฟิงเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วในหุบเขา ฮ่า ข้าเดินมาทั้งวันแล้ว ไม่เห็นจะเจออะไรเลย นั่นมันหญ้าทิพย์พสุธา ลั่นล่าลั่นล่า เอ๊ะอะเมื่อเห็นดังนั้น ชูเฟิงก็กระโดดเข้าไปในทันใด ทว่ามันยังช้าไปหนึ่งก้าว หญ้าทิพย์พสุธาหดตัวลงไปใต้ดินแล้วในตอนที่เขาไปถึง เอ๊ะ อะไรกัน เหมือนพวกนี้จะมีดวงจิตจริงๆสินะ มันหายไปไหนแล้วอาจืดอาจืดกาดียังไงมาเยาะเย้ยข้า ชิบชิบชูเฟิงรู้ว่าหญ้าทิพย์พสุธานั้นสามารถหลบลี้หนีลงใต้ดินได้ แต่สักระยะหนึ่งยังไงมันก็ต้องโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินอยู่ดี และทิศทางการหลบหนีของพวกมันมักจะเป็นแนวตรงห่างห้าเมตร มันก็จะผุดขึ้นมา ดังนั้นตราบเท่าที่มันสามารถยืนยันทิศทางการหนีของหญ้าทิพย์พสุธาได้ การจะจับมันให้ได้ด้วยความว่องไวที่ฉู่เฟิงมีอยู่นั้น ไม่ใช่เรื่องยากเย็นนัก ถ้างั้นละก็ ตอนนี้แหละ ฉูเฟิงบังเกิดความดีใจ เขาสาวเท้าก้าวยาว จากนั้นกระโดดขึ้นกลางอากาศราวกับกระต่ายเจ้าเล่ห์ มือของเขากางออกคล้ายกรงเล็บอินทรี แล้วคว้าเอาอากาศที่อยู่ตรงหน้า อย่างที่ฉูเฟิงคาดคิดเอาไว้ ทันใดที่เท้าของเขาแตะลงพื้น หญ้าทิพย์พสุธาก็โผล่ขึ้นมาจากดินอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ฉูเฟิงว่องไวกว่า และไม่ปล่อยให้มันมีโอกาสหนีไปอีก อุ้งมือใหญ่ของฉูเฟิงกำก้านของมันเอาไว้แน่น จากนั้นก็กระชากมันขึ้นมาจากดิน เรียบร้อย เมื่อรากของหญ้าทิพย์พสุธาหลุดพ้นจากพื้นดิน มันเริ่มส่งเสียงร้องดังแสบแก้วหู คลื่นพลังรุนแรงที่เกิดจากการดิ้นรนขัดขืน ส่งออกมาจากต้นหญ้าอย่างต่อเนื่อง ทว่าการดิ้นรนขัดขืนนั้นดำเนินไปได้เพียงสักครู่เดียว ก่อนที่มันจะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ในท้ายที่สุดหญ้าทิพย์พสุธาก็เปล่งแสงวาบออกมา แล้วค่อยๆหดตัวลงเหลือขนาดเท่านิ้วมือ เจ้าเริ่มตัวเล็กแล้ว ท้ายที่สุดแล้วเจ้ามันก็เป็นเพียงแค่หญ้าวิญญาณเท่านั้น พอรู้แบบนี้แล้วข้าไปที่ชั้นกลางน่าจะดีกว่านะ พอเที่ยงวัน ชูเฟิงก็เดินมาถึงชั้นกลาง และเขาก็เจอหญ้าทิพย์นภาในเวลาไม่นาน หญ้าทิพย์นภานั้นช่างน่าทึ่งมาก ไม่เพียงแต่มันจะเปลี่ยนเส้นทางการหลบหนีได้เท่านั้น ทว่ามันยังสามารถล่องหนได้อีกด้วย แม้ว่าระยะเวลาในการล่องหนนั้นจะเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็สร้างปัญหาให้กับชูเฟิงไม่น้อย นับตั้งแต่เที่ยงวันยันตะวันตกดิน ชูเฟิงเจอหญ้าทิพย์นภานับสิบต้น แต่ทว่าเขากลับไม่อาจจับได้แม้แต่เพียงต้นเดียว ไม่อยากเชื่อเลย จับไม่ได้เลยสักต้น หญ้าทิพย์นภาที่อยู่ชั้นกลางจับได้ยากยิ่งนัก ขนาดหญ้าทิพย์นภายังยากขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงหญ้าเซียนทิพย์เลย คุณหนูไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก ข้าเริ่มเข้าใจเทคนิคการหลบหนีของหญ้าทิพย์นภาได้แล้ว ให้เวลาข้าอีกวันเดียว ข้ารับประกันว่าเราจะจับมันได้แน่นอน เพียงวันเดียวเท่านั้น เจ้าไม่รู้หรือยังไงกัน ว่าเพียงแค่วันเดียวของเจ้า ถ้าพวกเราไปจับหญ้าทิพย์พสุธาจะได้มากมายมหาศาลแค่ไหน ในตอนนั้นเอง มีบทสนทนาดังออกมาจากราวป่า และฉูเฟิงพลันรู้สึกได้ว่ามีคนจำนวนหนึ่งกำลังเดินใกล้เข้ามาหาเขา เงาร่างของคนพวกนั้นก็กำลังจ้องมองกลับมาที่เขาเช่นกัน และใบหน้าเหล่านั้นก็ช่างดูคุ้นตาเสียเหลือเกิน สาวน้อยที่เป็นผู้นำกลุ่มมีนามว่าฉูเซ่เซ่ที่แปลว่าหิมะ นางอายุน้อยกว่าฉูเฟิงเพียงหนึ่งปีเท่านั้น และนับว่านางเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วย หรือว่าเจ้าจะเป็นฉูเฟิง เด็กกำพร้าตระกูลฉูนี่เอง เฮ้อ ข้าไปทำอะไรให้พวกเขานะ